สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อาณาจักรสวนทุเรียน สี่สิบ ไร่ ชีวิตติดดิน อยู่กับต้นไม้ ราคาเป็นแสน มรดกสวนทุเรียน เเอน ภรรยาชาคริต เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ขยันขันแข็ง ช่วยกันทำมาหากิน สำหรับคู่ของสาวแอน ภัทธิรา และสามี ชาคริตแย้มนาม ตั้งแต่ทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน หนุ่มชาคริตก็ได้กลายเป็นชาวสวนช่วยภรรยา ดูแลสวนผลไม้ที่จังหวัดจันทบุรี นอกจากนี้เจ้าตัวยังลงมือเองทุกอย่างจนได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ นอกจากทุเรียนแล้วไร่ของสาวแอนยังปลูกผลไม้อีกหลายอย่าง ทางด้านสามียังมักจะออกมาอวดภาพผลไม้สดๆ ที่เพิ่งเก็บผลผลิตออกมาให้แฟนๆได้สั่งซื้อกันอยู่บ่อยๆ แถมทางด้านลูกชายน้องโพยังเป็นพรีเซนเตอร์ตัวน้อย คอยโปรโมทขายผลไม้ให้กับคุณแม่อีกด้วย และตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสาวแอนมักจะออกมาเผยความเคลื่อนไหวของตัวเองและครอบครัวผ่านทางช่อง YouTube ให้แฟนๆได้ชมอย่างเต็มอิ่ม ซึ่งแต่ละ อี พี สาวแอนพาทุกคนไปทัวร์ไร่ทุเรียนที่กำลังออกผลผลิตรวมถึงมังคุด มะไฟ ออกผลเต็มต้น นอกจากนี้สาวแอนยังมีสวนทุเรียนที่ได้รับมรดกตกทอดจากคุณตาอีก สี่สิบ ไร่ ซึ่งพื้นที่นี้ยังมีผลไม้อย่างเงาะและมังคุดรวมอยู่ด้วย ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับของบ้านนี้จะเห็นได้ว่าสาวแอนเป็นคุณแม่ที่ขยันทำงาน ไม่ว่าจะงานในไร่ในสวน เจ้าตัวก็ลงมือทำเอง แถมยังมีแบรนด์เสื้อผ้าเป็นของตัวเองอีกด้วย เรียกได้ว่าหนุ่มชาคริตนั้นได้ภรรยาที่ทั้งเก่งและขยันจริงๆ นอกจากนี้สาวแอนยังใช้ชีวิตที่เรียบง่ายติดดิน สอนให้ลูกชายอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ บอกได้คำเดียวว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ หนุ่มชาคริตนั้นหันมาทำสวนจับจอบขุดดิน ลุยงานทุกอย่างใช้ชีวิตติดดิน เรียกได้ว่าสาวแอนเป็นผู้หญิงที่เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับหนุ่มชาคริตจริงๆ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากขอบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ